ระหว่างซื้อเอากับสุ่มกล่องทีละ 5 คูปองเนี่ย อันไหนใช้คูปองมากกว่ากัน วันนี้ทีม C มีคำตอบนะครับ ก็คลิปวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่มาเปรียบเทียบระหว่าง 2 อย่างนะครับ ถ้าสมมติคุณซื้อเลยเนี่ย 299 คูปองนะครับ กับคุณสุ่มกล่องละ 5 คูปองนะครับ แบบไหนใช้ตังค์เยอะกว่ากัน วันนี้ทีม C มีคำตอบนะฮะ ถ้าสมมติคุณเปิดเกมใหม่นะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นกิจกรรมแบบนี้เลยนะครับถ้าคุณอยากได้ <laughs> skin นี้ไปนะคุณก็กดเข้าไปเลยก็ซื้อไปเลยครับ 299 คูปองนะครับเป็น skin ระดับ limited นะฮะ ส่วนรูปแบบของ skin เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูช่วงท้ายคลิปนี้ไม่ได้รีวิวนะ ไม่ได้เติมนะ แต่ว่าจะพาทุกคนไปดูสิ่งนี้ดีกว่าครับ สิ่งที่เรียกว่าร้านค้าฮะ แล้วไปที่กล่องอ่ะ กล่องนี้นะครับราคา 5 คูปองนะครับ เปิดเพื่อรุ้นรับ skin ถาวร Aquatic Charisma นะฮะ โอ๊ยกระต่ายทำอะไรเนี่ยทำอะไรลูก ก็สุ่ม 1 ครั้งนะครับ จะมีโอกาสได้ของรางวัลดังนี้นะครับ สมมติ skin ถาวรอยู่ที่ 0.65% ชิ้นส่วนฮีโร่หรือชิ้นส่วน skin นะครับอยู่ที่ 40%ส่วนเพชรนะครับอยู่ที่ 59.35% นะครับเพชรโคตรเยอะ โอเคเขาก็บอกกันนะครับว่าสมมติคุณสุ่มกล่องเนี่ยโอกาสออกอยู่ที่ 0.65 นะครับถ้าสมมติมันออก 0.65% จริงๆเนี่ยเราต้องสุ่มทั้งหมดกี่คูปอง วันนี้ TMC ก็ทำการคิดคำนวณหมดแล้วนะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็ขอทุกคนพาไปดูโน้ตของ TMC กันเลย Let's go เอาละครับก็ต้องยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โน้ตของ TMC กันเลยนะครับ ก็ skin นะครับอัตราการออกนะครับอยู่ที่ 0.65% นะครับหมายความว่าสมมติคุณสุ่ม 100 ครั้งเนี่ยจะออกอยู่ที่ 0.65 ครั้งเท่านั้นนะครับ skin เป็นอัตราส่วนนะครับอยู่ที่ 1 ต่อ 153.84 นั่นเองนะครับถ้าถามว่าอัตราส่วนตรงนี้มาจากไหนนะครับ ก็เอามาจากการเอา 100 ตั้งนะครับ แล้วเอาหารด้วย 0.65 นะครับ จะเท่ากับ 153 นะครับ แล้วถามว่า 153 ตรงนี้นะครับคืออะไรนะครับ หมายความว่าสมมติคุณจะได้1 skin 1 ครั้งเนี่ย คุณต้องสุ่มไปทั้งหมด 153 ครั้งนั่นเองนะครับ เข้าใจไหมเข้าใจเนาะ ก็ปฏิแยกมันเป็น 153 ใช่ไหมผมก็ทำการปัดขึ้นเป็น 114 นะครับ เพื่อจะได้คิดคำนวณง่ายๆ ตัวเลขจะได้ลงตัวนี่นะครับ สุ่ม 1 ครั้งนะครับ 5 คูปองนะครับ แล้วก็เอา 5 สุ่มกล่องอ่ะก็คือกล่องหนึ่ง5 คูปอง แล้วก็ 5 คูณกับ 114 นะครับ จะเท่ากับ 770 คูปองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปหน้าสรุปกันเลย เลสนี่ตัดแบบว่าไม่ตัดนะครับ ถ้าสมมติเอาละครับเรามาสรุปกันเลยนะครับ ถ้าสมมติคุณต้องการ skin นะครับ skin แบบเนี้ยเอาเฮ้ยไปไหนแล้วล่ะ <laughs> skin Aquatic Charisma นะครับถ้าสมมติคุณซื้อเลยเนี่ยแบบซื้อสดๆเลยนะครับ จะอยู่ที่ 299 คูปองนะครับ แต่ถ้าคุณเปิดกล่องเนี่ย และอัตราการ drop มัน 0.65 ตามที่เขาบอกนะครับ จะอยู่ที่ 770 คูปองนั่นเองนะครับ ทีนี้ทุกคนก็คงจะรู้ใช่ไหมครับว่าแบบไหนคุ้มกว่ากันนะครับ ถ้าสมมติคุณสุ่มเอาจริงๆอ่ะ ถ้าสมมติคุณสุ่มกล่องละ 5 คูปองอ่ะ มีแต่เกลือกับเกลือนะครับ ไม่ได้มีว่าสุ่มหาเหรียญอะไรเลย มีแต่เพชรกับ ชิ้นส่วนฮีโร่กับชิ้นส่วน skin นะครับไม่คุ้มนะครับฉะนั้นก็ซื้อดีกว่าคุ้มกว่าเยอะนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบไปก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตนะครับทำอะไรที่ผมต้องการดีกว่าผมจะไปเล่นโหมดอะไรดีนะเล่นโหมด 1-1 ดีกว่าจะกรูจะกรู 1-1 ไปเลย let's go โหมด 1-1 แล้วที่คนไม่ต้องสนใจนะครับผมก็จะไม่ตัดนะ ก็จะเล่นให้มันครบ8นาทีครับทุกคนอยากดูก็ดูถ้าทุกคนไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรเพราะฉันจะแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธออีกครั้งโอ้ยโอมันเป็นฮีโร่ที่โกงที่สุดแล้วในโหมด 1-1 นะครับแต่ว่ามันก็จะมีตัวแบบว่าตัวแก้ทางมันอยู่นะเนี่ยเอนดอร์ถ้าเราจับได้ก็ชนะนะครับแต่ถ้าเราจับไม่ได้เราก็จะไม่ชนะฉะนั้นเราก็ต้องจับไม่ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าเรา flicker มาแล้วสิ่งที่ผมเอา flicker มานะครับก็คือผมจะกระซวกเขานั่นเองนะครับ เอนดอร์นะครับมีการโจมตีการธรรมดานะครับเป็นหลักนะครับเราชนะออกเป็น Sonic Boost แล้วกันนะครับส่วน skill ติดตัวของ Sonic Boost นะครับก็คือความเร็วเคลื่อนที่ 60% แล้วก็ความเสียหายที่ได้รับจากการโจมตีปกติลดลง 15% นั่นเองนะครับโอเคเราก็ทำการมาตี creep กันเลยนะครับ ซิล2ถ้าสมมติ2ก่อนได้เปรียบนะแต่ว่าตอนช่วงต้นเกมเราสู้อะไรครับไม่ได้เราก็กลับเลยครับ เราตีได้ตัวเดียวเราก็กลับเลยนะครับแค่ wave เดียว wave หน้าเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ wave หน้าหน้าอีกทีแล้วเราค่อยโจมตีแบบเต็มสูบกันนะครับตอนนี้ ตอนต้นเกมเราสู้ไม่ได้แล้วเพราะเราไม่มี ulti เนาะ แล้วก็ทำการตัดเลือดก่อน ตีไปเลยครับไม่ต้องกลัวซีเรียลอะไรครับตีไปเลย เรา creep wave หน้าๆก็ได้นะครับแล้วเราก็ออกเป็น Knight Blade อีกอันหนึ่ง นะครับเพราะว่าเขาโจมตีปกติเป็นหลักไงเขาจะได้แบบว่า ตีเราไม่เข้านั่นเองนะครับจะได้ตี slow slowly แต่ถ้าสมมติฆ่าเขาตอนนี้เราก็ไม่ได้อะไรหรอกครับเราก็ save save ไว้ก่อนนี่หรือทุกเหมือนจะแบบว่าอัดย้อนหลังเนาะ <laughs> พูดนำหน้าไปหมดนะครับ เอาดีป้อมตีแรงนะ ข้างหน้าเนี่ยครับเราสามารถฆ่าเขาได้เลยนะเขาไม่ได้มี flicker หนีเราอยู่แล้วครับ นี่ไงจะไปไหนจะไปไหนพ้นฮะ ฮะจะไปไหนพ้นฮะ ฮะ ฮะฮะ โห โหมันพิวอ่ะเชี่ย พิวครับเราเสียแล้วเราแพ้แล้วทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกัน บ๊ายบายเจอ เอ็ดดอมันสู้เราได้นะ เราก็มีในเพจแล้วอย่าให้เสียป้องก็พอไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเยอะนะ เราก็โดนไปเยอะละเสียตัวเดียวมันพอมี ยังพอแก้ไขได้ครับ ป้อมตีไปทีหนึ่ง มันตีไปละ ต่อไปคุณก็ไม่มีอะไรหนีแล้วสินะ นี่ไง ร้อยครับตาย นี่มันคือเวลาของเราของแท้กระต่ายกินน้ำพอดี สุดยอดมากลูกสาว6 วิ 5 วิ 4 3 วิ 2 1ตีป้อม ตีป้อมไปเลย let's go แล้วก็เติมการซื้อฟับเนี่ยทารอนรอเลยนะครับได้เลือด 3,000 คือดีเลือด 3,000 คือดีครับแต่ว่าได้ป้อมก็ดีกว่าอยู่แล้ว โอเคเรามีรีเลือดก่อน ร้อนตีมีอีกรอบหนึ่งครับก็ประมาณ19 วิเนาะแล้วก็รอ save ไปก่อน เราก็จะไม่รีบนะครับเพราะถ้าเรารีบเท่าไหร่เราก็จะสวยมานาน save ไว้ก่อนเลยครับ ต้องรีบครับ creep ยังไม่เกิดเขาตีป้อมเขาก็จะเจ็บๆหน่อยนะ ตีสดเลยแหละ ถ้าเขาทำแบบนี้อีกเขาจะโดนผมกระทืบเลยนะ กระทืบขาป้อมด้วยอะมาดิ ถ้าคุณไม่กลัวแล้วก็นะ เราก็ดึงไปก่อนครับเดี๋ยว creep มันจะเกิดเนาะเดี๋ยวรอ creep เกิดเราค่อยตีจะได้คุ้มกว่า เกิดไปดี เป็นผิวเป็นผิว เนี่ยเรากดดันเขาเลยครับ กดดันชิวๆนะครับเขาจะพิวๆหน่อยแต่เราก็ นี่ไง แค่นี้ครับ เดี๋ยวตายก็พอครับ นี่ flicker ได้คุ้มไหม ไม่คุ้มนะ เขาตีสดนะ ถ้าป้องกันเนี่ยเราก็ต้องทำไงก็ได้เขา slow นะครับ จะได้ดักตีง่ายกระทืบกระทืบเข้าไป เข้าไปของโจมตีหมดเลยนะ ผมก็เอาของให้เขา slow นะครับ เราเล่นได้นะอันนี้ เราก็ตีคนกับพ้องกับป้อมเลยครับอันนี้ เรียบร้อยครับเต้นกล้าไปเลย กล้าไปเลยครุยฮู้ฮู้เต้นโชว์เลยละกัน พ่อหนุ่มปากดีต้องโดนนะคลิปตีป้อม <laughs> ขนมตำนานพระรามเก้า ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ TMC ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปสำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันวันเพ็ญเดือน 12 น้ำนองเต็มตลิ่งวันอังคารได้ชายยิ่งสนุกกันจริงแล้ววันทอยกระทง งามไหมล่ะน้อง ไปครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้าครบ8 นาทีแล้วแหละบ๊ายบายเจอกัน